ยาสมุนไพร ก็แต่ละคนก็ รู้สึกจะมีสองวันน่ะสามร้อยสี่ร้อยคนน่ะผู้ป่วยมารักษา ก็ไม่ได้เก็บเงินก็ แจกยากัญชาแจกไอยาสมุนไพรแล้วแต่ใครจะบริจาคห้าสิบร้อยหนึ่งสองร้อยก็ว่ากันไปนะครับ ก็มี เอ่อทีนี้อันนี้อันนี้ ก็ก็เดือนหน้าเนี่ยจะไปที่ แต่ไม่รู้ว่าโควิดมันจะอนุญาตไหมเพราะว่าขยายพรกไปอีกแล้วนะครับก็ จะไปที่โรงพยาบาลไอวัดของ หลวงปู่หลวงปู่อะไรที่บ้านม่วงนะครับที่บ้านม่วงอำเภอบ้านม่วงสกลนครก็ไปเจอกันที่นั่น ก็จะมีการตรวจอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือคลินิกกัญชาก็เป็นตลาดนัดกัญชาตลาดนัดสุขภาพองค์รวมความจริงไม่ใช้ไม่ใช้ชื่อคำว่ากัญชาก็ได้สุขภาพองค์รวม ในการดูแลตัวเองนะครับ อย่างเนี้ย ถ้าผมไปผมก็ฟังฟังหมอเขาอธิบายอย่างเช่นเนี้ย ก็อย่ากินไก่แม่นบ่ ถ้าเป็นพวกเนี้ยแม่นบ่คลำบ่ไอ้
พอขั้นกันแล้ว
<laughs> ปลาแดกเด้ปลาแดกเด้
เพราะนั้น ปลาแดกกับเนื้อ
เนื้อไก่
กินบ่
บ่
ปลาแดก
เออ
มันกินได้เห็นเลยแดง
เรากินแต่ปลากับผัก
เออ
ไก่ก็เป็นบางมื้อค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าก็บ่ได้กินหลาย ส่วนมากปลากับผักกับผลไม้กับเนื้อ
ปลาเป็นหลัก หมู
เครื่องปรุงเด้
เครื่องปรุงหนูก็ใช้ซีอิ๊วขาวแล้วก็รสดี
อ๋อต้องต้องบอกบอกบอก
ได้บ่คะ บ่ได้
ต้องต้องผงชูรสรสดีนะบอก
ส่วนมากก็รสดีกับซีอิ๊ว
คือคือให้มันผ่านพาร์ทตรงนี้ไปก่อนเวลาตรวจเลือดในห้าจุดอะไรเนี่ยให้มันเหลือ สองจุดเจ็ด สองจุดแปด บางคนเหลือ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดสอง แล้วค่อยค่อยว่าไปแต่ว่าไอ้ตรวจค่ามะเร็งควรจะไปตรวจมันจะดูได้ดูด้วยความก้าวหน้า มะเร็งเนี่ยมันมันจบ จบด็อกเตอร์ระดับ รองศาสตราจารย์ศาสตราจารย์อ่ะมันมันบ่แม่นจบป สี่ ป หก มะเร็ง มันเอาใช้ยานี้กับมันมันจะสร้างอะไรขึ้นมาในการที่จะต่อสู้กับยาได้ ในความสามารถ ขนาดนี้นะครับ พลัมส่วนหนึ่งเนาะส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งก็เป็นพวก พวกที่มันจะช่วยในการ เจือจางพิษเนี่ยอย่างเช่นพวกน้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวสดๆเรากิน เป็นช่วย
มะพร้าวเป็น
อืมน้ำมะพร้าวนี่กินได้ เพราะกรณีคนที่มะเร็งเนี้ยระยะนี้เขาจะไม่ให้กินน้ำตาลนะน้ำตาลก็เป็นพวกไอสารเคมีที่ขัด เขาจะให้น้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นตัวช่วยเกลือแร่
นม
ไม่ได้
ไม่
ไม่ได้ เป็นโปรตีน
ติดนม
ไม่ได้ ยากมากๆ
ตัวทำให้มีมะเร็ง
คนที่ตายครึ่งหนึ่งของมะเร็งก็คือ อาหาร อาหาร
มันเป็นเพื่อนมีมะเร็ง
ครับ
เรียกว่า
ครับ ถามว่ากินได้ปะอดใจไว้ก่อนจะค่ามะเร็งจะเหลือต่ำกว่าสองแล้วก็จะไป
นม นมนมกล่อง
แต่ระวังได้มันก็ดีดขึ้นมาได้ ออกกำลังกายมีหมู่ไปคุยมีอารมณ์แจ่มใสน่ะดีแล้วนะครับ
เราคุยติดสองวันสามวัน
เออเพิ่นแล้วก็ เออเป็นไปได้เนี่ยทั้งเจ็ดวันเนี่ยควรจะเลือกวันใดวันหนึ่งที่ที่เว้น เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต่อเนื่องเรื่องไต เพราะว่าตัวขับไตไตเป็นขับเกลือขับสารขับอะไรมันก็จะหนักเกินไป จะเลือกสักวันอาทิตย์ที่เราไม่กินก็ได้ ที่ที่สกลนครก็ทำตลาดนัดสุขภาพองค์รวมนะครับก็ทำก็จะเชิญกันทำแบบนี้เนื่องจากว่าไอ ไอไอไอ มันติดโควิดก็เลยเลื่อนไปนะครับตอนแรกก็ว่าจะทำเดือน เมษาพฤษภาเนี่ยนะครับ ก็เลื่อนไป หมอก็แสดงความเข้าร่วมและสองสามคน เอ่อแนะนำหมอพบเนี่ยแก แกเป็นหมอที่ ที่สนใจเรื่องกัญชา ไอ้กับการรักษามะเร็ง แกจะ ให้คำแนะนำและแกก็จะ อืมแต่ว่าแก ไม่ไม่มียากัญชารักษา
เคยคุยนำเพิ่นอยู่
อืมเพิ่นว่าจังไง
เพิ่นก็บอกวิธีหยุดอิหยังจั่งซี้ล่ะ
อืม
ก็หยุดให้ได้สิบห้ามื้อแล้วก็จั่งจั่งโทรไปคุยนำเพิ่นอีกเทื่อหนึ่งจั่งซี้
อืมอืม
การวิธีการกินการอิหยัง
ทีนี้ทีนี้ในเรื่องกัญชา รักษาโรคนี่เนาะ